ดิจิทัลวอลเล็ตตอนนี้กำลังร้อนแรง
ค่ะ
นะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะ
อืม
มีกับดักจากองค์กรอิสระก็มี 2 คือการได้รับการพักโทษช่วงโค้งสุดท้ายละ
ใกล้แล้วนะคะ18หรือว่า20ใช่ไหมเดี๋ยวรอดูนะคะ
ใกล้มาก ครับ 3 ปรับครม.ใหญ่แบบมีเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์ในที่นี้ต้องเข้าทางรัฐบาลด้วยนะและทำไมถึงกล้า
ใช่ ฉะนั้น3เรื่องนี้นะทั้งฉลุยแล้วก็เตรียมฉลองบอกได้เลย
ค่ะ ว้าวว้าว
เอาเรื่องการพักโทษก่อนไหม
เรื่องนี้ได้เพราะว่าร้อนมากใกล้แล้วด้วย
แน่นอนเพราะว่ามันก็เริ่มชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ มาค่ะ
อธิบายกันก่อนว่าทำไมอดีตนายกทักษิณถึงครบเกณฑ์เข้าหลักเกณฑ์การได้รับการพักโทษ
ค่ะ
เนื่องจากว่า จำคุก ครบเวลา6เดือนคือรับโทษนะส่วนว่า
อืม
รับโทษแล้วจะไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจตั้งแต่วันที่22สิงหาคมนี้ก็คนละเรื่อง
ค่ะ
นั่นเป็นการบริหารโทษของกรมราชทัณฑ์ความหมายในทางกฎหมายของกรมราชทัณฑ์บอกจะอยู่ที่ไหนมันก็คือการรับการลงโทษ
ถูกต้องค่ะเป็นไปตามพรบราชทัณฑ์นะคะปี 2560 มาตรา 52 วงเล็บ 7 ค่ะระยะเวลาของการได้รับโทษถูกคุมขังอยู่นั้นนักโทษเด็ดขาดคนใดแสดงให้เห็นว่ามีความประพฤติดีมีความอุตสาหะก้าวหน้าในการศึกษาและการทำงานเกิดผลดีหรือทำความชอบแก่ทางราชการเป็นพิเศษอาจได้รับประโยชน์อย่างหนึ่งอย่างใด
ครับ
เขาก็วงเล็บมาหลายๆข้อส่องไปที่วงเล็บ 7 เลยค่ะ
เขียนเอาไว้ว่าพักการลงโทษเมื่อนักโทษเด็ดขาดได้รับโทษมาแล้วไม่น้อยกว่า6เดือนหรือ1ใน3ของกำหนดโทษตามหมายศาลในขณะนั้นแล้วแต่อย่างใดจะมากกว่า
6 เดือนมากกว่าเพราะว่า1ใน3มันแวบเดียวเอง
ตรงนี้จำได้ไหมช่วงสักปลายปีที่แล้วเกิดความสับสนว่า22
ค่ะ
ธันวาคม
ค่ะ
คุณทักษิณจะได้รับการพักโทษไหม
อันนั้นคืออยู่ครบ1ใน3
เพราะว่ากฎหมายเขียนเอาไว้1ใน3หรือ6เดือน
ค่ะ
อย่างใดมากกว่า
6 เดือนมากกว่าก็ต้องเลื่อนจากธันวามาเป็นกุมภา
ถ้าเทียบกันอันนี้จะต่างกันสมมุติมีนักโทษที่ถูกลงโทษจำคุก3ปี
ค่ะ 3 ปีถ้า1ใน3คือ1 ปี
1 ปีฉะนั้น1ปีมากกว่า6เดือน
อ๋อให้ต้องเลือก
ก็ไปนับ เอา1ปีแต่กรณีคุณทักษิณคือเหลือโทษ1ปีถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
1ใน3เนี่ยมันจะประมาณ4เดือน
อืม
นะแต่ว่า กฎหมายบอกเอา6เดือนเพราะมันมากกว่า1ใน3ในกรณีของคุณทักษิณ
เพราะฉะนั้น6 เดือนในกรณีของคุณทักษิณนะคะถ้านับแบบเป๊ะเลยเนี่ย18 กุมภาพันธ์
แล้วท้ายมาตรานี้นะครับเขาเขียนไว้ว่าในการพักการลงโทษให้คณะกรรมการแต่งตั้งคณะอนุกรรมการเพื่อพิจารณาวินิจฉัยการพักการลงโทษฉะนั้น ขั้นตอนมันอยู่ตรงไหนแล้วนี่มันก็ใกล้มากแล้วนะอีกไม่ถึง2สัปดาห์นะ
คนที่เขามีหน้าที่รับผิดชอบเขาก็ตอบเรานะคะแต่ว่าคำตอบของเขาว่าเขาบอกว่ายังมาไม่ถึงมือไง
ตอบอาจจะไม่ได้ชัดเท่าไหร่แต่ก็ปูทางให้สังคมเริ่มจับทางได้ว่าการพักโทษเกิดขึ้นแน่ๆ
ค่ะ จับทางหรือเตรียมใจ
ให้
ฮะ
อาจจะเตรียมใจด้วยก็ได้
ได้เนาะค่ะ
นะในมุมของอธิบดีกรมราชทัณฑ์ แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ซึ่งทั้งสองท่านเนี่ยจะเกี่ยวข้อง
อืม
กับขั้นตอนการพักโทษนะครับส่งสัญญาณมาชัดเจนแล้ว ว่าแม้ว่าจะพูดในเชิงหลักการนะแต่อย่างวันนี้ท่านทวีอาจจะลงรายละเอียดมากกว่าเดิมนิดนึง
อืม
เพราะท่านบอกว่ารายชื่อที่จะมาถึงมือท่านเนี่ยอาจจะ
ค่ะ
เดี๋ยววันจันทร์ หรือไม่ก็อาจจะเนี่ย12 กุมภาพันธ์
ใกล้แล้วนะ
ไม่น่าจะเกินนี้ท่านก็คงจะได้เห็นเพราะว่าขั้นตอนสุดท้ายพอผ่านคณะกรรมการขึ้นมา
ค่ะ อืม
ไปถึงระดับกรมราชทัณฑ์ แล้วราชทัณฑ์ต้องส่งไปที่ระดับรัฐมนตรีนะครับให้รับทราบ
รัฐมนตรีคือปลายทางใช่ไหมเขาเคาะกันมาก่อนแล้ว
ใช่ ก็จบที่รัฐมนตรีเลยฉะนั้นรัฐมนตรีบอกว่าเนี่ยสัปดาห์หน้าไม่น่าจะเกินนี้คงจะได้รู้แล้วแต่ทีนี้อย่างผมคุยกับท่านอธิบดีก่อนหน้านี้ท่านอธิบดี
ค่ะ อืม
แหมจะไม่รู้เลยเหรอไม่เห็นผ่านตาเลยเหรอท่านอธิบดี
นั่นน่ะสิ ก็ปกติเขาต้องประชุมกันก่อนไม่ใช่เหรอ
ขอสงวนคำตอบเอาไว้เนื่องจากอันนี้ในความเห็นในคำอธิบายของท่านนะ
ค่ะ
เนื่องจากว่าเวลาจะปล่อยนักโทษเนี่ยมีหลายคน
อืม
ทีนี้อธิบดีกรมราชทัณฑ์จะมาบอกนักโทษคนเดียวเท่านั้น ที่จะได้รับการปล่อยให้รู้ล่วงหน้าก่อนคนอื่นเนี่ย ไม่ได้ ไม่อย่างนั้นคนอื่นไม่รู้ตัวเพราะโดยปกติทั่วไป
อ๋อ
ทางราชทัณฑ์จะเป็นคนแจ้งนักโทษอาจจะให้เวลาล่วงหน้าสัก
ค่ะ
2-3 วันครับ
แล้วเขาจะบอกพร้อมๆกันในทุกคนที่ได้สิทธิ์ใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ใครที่ได้สิทธิ์ ก็จะแจ้งล่วงหน้าสักไม่เกินเนี่ย 2-3 วัน
ค่ะ
แล้วที่ผ่านมาก็จะไม่เคยบอกก่อนล่วงหน้า
อ๋อ
ถ้าจะไปบอกก่อนเดี๋ยวมันจะ เป็นการปฏิบัติที่ต่างจากนักโทษคนอื่นอันนี้ก็เป็น
อืม
คำอธิบายของท่านอธิบดี
ซึ่งนั่นก็แปลว่าท่านอาจจะรู้แล้วแต่ท่านเปิดเผยไม่ได้เฉยๆ
ไม่รู้ไง ไม่รู้ไงว่าสรุปแล้วแต่เอาเป็นว่าบอกไม่ได้ก็แล้วกันแต่ถ้าถอดรหัสคำสัมภาษณ์ของทั้งสองท่านนี้ในช่วงสักวันสองวันนี้เนี่ยก็จะเห็น
โอ้ ค่ะ
พยายามจะทำให้เรื่องนี้ มันเป็นเรื่องปกติเกิดขึ้นได้กับนักโทษทุกคน
ก็ถูกต้องนะมันก็กระบวนการปกติใครเข้าเกณฑ์ก็ได้รับการพักโทษ
แน่นอนพอรับโทษ ครบเกณฑ์จะ2 ใน
อืม
3จะ1ใน 3อันนี้แล้วแต่กรณีได้รับการพักโทษนี่มันเป็นเรื่องปกติมันเป็นการบริหารโทษของทางกรมราชทัณฑ์
ค่ะ คือนักโทษทุกคนเท่ากัน
แล้วโดยปกติแล้วก็มีการเสนอกันทุกๆเดือนโดยคณะกรรมการระดับเรือนจำ
อืม ค่ะ
คือ1เดือนเนี่ยเขาต้องเอาลิสต์นักโทษมาดูแล้วว่าอ่ะใน1เดือนข้างหน้านี้นะ
ค่ะ
จะมีใคร
เข้าเกณฑ์บ้างนะ
เข้าเกณฑ์ได้รับการพักโทษใช่ไหมครับก็จะเคาะกันอย่างเช่นของเคสเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย
อืม
เขาประชุมกันไปสรุปกันไปช่วงปลายเดือนมกราคม
ค่ะ
ในชั้นของคณะกรรมการ และกำลังจะส่งมาที่
อืม
ชั้นของ ราชทัณฑ์จากนั้นราชทัณฑ์ก็จะส่งไปที่ชั้นของรัฐมนตรี
ค่ะ
นะ3มีการตั้งกรรมการขึ้นมาพิจารณาวินิจฉัยการพักโทษและ ก็อย่างที่บอกเป็นงานปกติทุกเดือนก็จะมาทำกัน
ทำปกติเลยอา
เป็นรูทีนนะครับและพักโทษครั้งหนึ่งนี่พักกันเป็นร้อย
อา
ไม่ได้ทำเพื่อใครคนใดคนหนึ่งฉะนั้นจะมาบอกว่าใครได้ในครั้งนี้บอกก่อน
ค่ะ บอกไม่ได้
บอกไม่ได้ที่อธิบดีบอก
อืม
แล้วก็ยังไม่เห็นชื่ออดีตนายกนะ
อ๋อๆ
ซึ่ง ยังไม่เห็นจริงๆหรือ
ค่ะบอกไม่ได้
เห็นแล้วแต่ไม่สามารถจะแจ้งก่อนเพื่อความเป็นธรรมกับนักโทษอื่นๆก็แล้วแต่คำอธิบาย
ค่ะ อืม
แต่ที่แน่ๆคือข่าวข้นคนข่าวหรือเนชั่นทีวีก็เคยอธิบายไปแล้วว่า ครอบครัวชินวัตรเนี่ยเตรียมบ้านจันทร์ส่องหล้ารอเอาไว้แล้วและวันนี้คุณอุ๊งอิ๊งก็ยอมรับแล้ว
ใช่ค่ะ ก็ให้สัมภาษณ์
นะครับทีนี้อันนี้อาจจะมีข้อสังเกตที่ทำไมถึงเป็นบ้านจันทร์ส่องหล้า
อืมๆ
ก็ในเมื่อครอบครัวโดยส่วนใหญ่
ค่ะ
เดิมที่เคยอยู่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้า จรัญสนิทวงศ์เนี่ยนะ ย้ายไปอยู่ที่บ้านย่านรามอินทราแล้ว
แล้วเขาอยู่ด้วยกันในพื้นที่เดียวกันหลายๆหลัง
มีสามหลัง
เออพี่น้องอะ
<laughs> หลังใหญ่หลังใหญ่
เออ คุณแม่
แล้วก็อีกสองหลังแยกกันนะครับทีนี้ถ้าคุณผู้ชมสังเกตนะ
อืม
บ้านรามอินทราเนี่ย ไม่ค่อยเป็นประเด็นในทางการเมือง
อืม
ไม่เหมือนกับบ้านจันทร์ส่องหล้า
ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าต้องการที่จะรักษาความเป็นส่วนตัวในบริเวณนั้นเพราะตอนที่อดีตนายกทักษิณยังอยู่เนี่ยตอนที่ท่านเป็นนายกบ้านจันทร์ส่องหล้าคือเปิดนักการเมืองก็จะเข้าไปติดต่อแล้วก็จะเป็นข่าวมาตลอดว่าบ้านจันทร์ส่องหล้าจรัญสนิทวงศ์
อืม อืม ค่ะ
แต่บ้านรามอินทราที่เพิ่งจะย้ายกันมาอยู่ในระยะหลังเนี่ย
ไม่ได้มีข่าวไม่ได้มีอะไร
ถือว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวเลยฉะนั้นนี่อาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งหรือเปล่าที่อดีตนายกทักษิณก็จะไปอยู่ที่บ้านจันทร์ส่องหล้าคือหลังเดิมที่เคยเป็น
อืม อืม ใช่ค่ะ
กองบัญชาการในทางการเมืองของอดีตนายกมาตลอด
เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของตัวอดีตนายกใช่ไหมคะคำถามก็คือเอาละพักโทษเนี่ยสัญญาณมาชัดละพักแน่ๆพักปุ๊บกลับบ้านเลยหรือว่าอายัดตัวช่วงนี้ร้อนแรงพอดีปรากฏว่ามีความเห็นแตกเป็นสองฝ่ายค่ะคือเห็นว่าโดนแน่ๆอายัดตัวอีกหนึ่งความเห็นคือไม่โดนหรอกกลับบ้านสบายๆเอาอันไหนก่อน
ใช่ครับ อ่ะทำไมแต่ละฝ่ายถึงมีความเห็นต่างกันเอาประเด็นแรกก่อนบางฝ่ายที่มองว่าถ้าพักโทษแล้วต้องไปอายัดตัว
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตำรวจทำเรื่องอายัดไปแล้วแล้วก็แจ้งไปที่กรมราชทัณฑ์เรียบร้อยตั้งแต่
อา
28 สิงหาคมด้วยซ้ำ
ในเมื่อทำเรื่องไว้แล้วถ้าถึงเวลาเดินออกมาเนี่ยไม่ทำก็ผิดกฎหมายนะสิ
มุมนี้อาจารย์ปรเมศวร์อินทรชุมนุมอัยการชื่อดังท่านก็บอกผมเอาไว้ในรายการคมชัดลึกบอกว่า
ค่ะ
เนี่ยถ้าต้องอายัดตามกฎหมายนะอาจารย์ปรเมศวร์อ่านเกมว่าทีมกฎหมายคุณทักษิณอาจจะเปลี่ยนใจไม่ยื่นพักโทษ
อืม
เกรงว่าเดี๋ยวจะต้องไปยื่นประกันตัวอีกรอบกับศาล และศาลอาจจะไม่อนุญาตให้นอนโรงพยาบาล
เดี๋ยวมันจะมีความเสี่ยงอยู่โรงพยาบาลไปเลยดีกว่า
คือต้องเข้าใจว่า ถ้าไปถูกดำเนินคดี 112 อัยการเอาไปขออำนาจศาลฝากขังนี่เป็นการขังในอำนาจของศาลแหละ
ค่ะ อืม
ไม่ใช่อำนาจของราชทัณฑ์
อ๋อ
ฉะนั้นเสี่ยง2เสี่ยงฮะ
คือศาลสั่งไปอยู่ตรงไหนก็ต้องไปแล้วนะ
1เสี่ยงก็คือจะได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวไหม
ค่ะ
2ถ้าไม่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราวจะได้ไปอยู่โรงพยาบาลเหมือนกับที่ทางราชทัณฑ์เขาวินิจฉัยกับทางโรงพยาบาลตำรวจร่วมกันไหม
อืม ถ้ามันเสี่ยงเกินไปเลือกทางที่ว่ายังไม่ออกมาดีกว่าไหม
นี่ในมุมที่อาจารย์ปรเมศวร์วิเคราะห์แต่เรื่องนี้ผมก็เคลียร์กับท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์ในรายการคมชัดลึกเหมือนกัน
อืม ถามว่า
มีโอกาสถามท่านครับนักโทษสละสิทธิ์ได้ไหม
สละสิทธิ์ไม่ออกมาพักโทษอะนะ
ท่านบอกว่าสละสิทธิ์ไม่ได้
โอ้
เพราะมันเป็นสิ่งที่เรือนจำเป็นคน
ค่ะ
วินิจฉัยเองทางราชทัณฑ์เป็นคนวินิจฉัยไม่ใช่เรื่องที่นักโทษเป็นคนยื่นขึ้นมา
อืม ค่ะ
ฉะนั้นเมื่อดูแล้ว ได้ถึงเวลาออกก็คือต้องออกเลยครับ
นักโทษไม่มีสิทธิ์จะบอกว่าผมขอนอนเรือนจำต่อได้ไหม
ไม่ได้ โอเคยกเว้นว่าถ้าราชทัณฑ์มีข้อมูลเช่นพอออกสมมุติว่าโอ้คนนี้เจ็บป่วยมากๆแพทย์บอกออกไม่ได้เคลื่อนย้ายไม่ได้มีความเสี่ยงถ้าอย่างนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าจะมาปฏิเสธ
อ๋อ แต่ราชทัณฑ์ก็ต้องเป็นคนบอก
โดยไม่ได้มีเหตุผลว่าขอไม่ออกเลยขออยู่ต่อเนี่ยไม่ได้
ค่ะ อืม
กับ2ก็คือที่อธิบดียืนยันกับผมเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นการพักโทษหรือเป็นการพ้นโทษขีดเส้นใต้ตรงนี้นะจะพักหรือจะพ้น ราชทัณฑ์ไม่มีอำนาจ จะไปห้ามหน่วยงานอื่นที่จะเข้ามาดำเนินคดีปกติในความหมายก็คือถ้าหน่วยงานอื่น
อ๋อ ค่ะ
จะมาขออายัดตัวหลังจากการปล่อยตัวไม่ว่าจะปล่อยในฐานะการพักหรือการพ้นโทษนะไม่เกี่ยวกับทางราชทัณฑ์
มาก็มาเลย
ฟังอธิบดีอธิบายเรื่องนี้ครับ แต่ถ้าอธิบดียืนยันตรงนี้นะว่านักโทษไม่สามารถสละสิทธิ์ได้
ครับ
ส่วนเคสของอดีตนายกทักษิณจะได้รับหรือไม่รับนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้าพิจารณาแล้ว
ครับ
สละสิทธิ์ไม่ได้
ครับ
แล้วพอออกมาแล้วตกลงที่สังคมกำลังถกเถียงกันมากอัยการสามารถมาอายัดตัว
ครับ
ในจังหวะที่พักโทษ
ครับ
เพื่อไปรายงานตัวที่สำนักงานอัยการเพื่อไปขออำนาจศาลฝากขังได้ไหมครับท่านอธิบดีครับ
ครับ ครับ ก็อย่างนี้นะครับว่าในเรื่องของ นักโทษที่จะได้รับการพักโทษนะครับ หรือว่านักโทษที่จะ พ้นโทษก็แล้วแต่นะครับปกติแล้วเนี่ยเมื่อนักโทษคนนี้มีคดีอื่นคาอยู่ นะครับ พนักงานสอบสวนก็จะแจ้งไปที่เรือนจำ ให้ทราบเพราะ พนักงานสอบสวนก็จะเกรงว่า เมื่อปล่อยไปแล้วนักโทษอาจจะ หลบหนี นะครับก็จะแจ้งมาเพื่อที่ให้เราให้เรือนจำรู้ว่า ขอให้อายัดตัวไว้คำว่าอายัดตัวนั่นหมายถึงว่าถ้าจะปล่อยตัวเมื่อไหร่จากเรือนจำเนี่ย ให้แจ้งพนักงานสอบสวน
ให้บอกหน่อย
แต่เมื่อพ้นไปแล้วนะครับ เป็นในส่วนที่พนักงานสอบสวนหรืออัยการเนี่ยเป็นหน้าที่จะต้องดูแลแล้ว นะครับไม่ใช่เป็นหน้าที่ของกรมราชทัณฑ์
คำว่าพ้นหมายถึงพ้นโทษ
พ้นโทษครับ
แล้วถ้าพักโทษล่ะ
พักโทษก็เช่นเดียวกันนะครับถึงแม้ว่ากรมราชทัณฑ์จะเป็นผู้ที่เขาเรียกว่าคุมประพฤติจะดูแลในระหว่างพักโทษแล้วก็ ในเรายังใช้อำนาจศาลอยู่เพราะยังไม่พ้นโทษใช่ไหมครับ เช่นเดียวกันนะครับว่าเมื่อเขาออกจากเรือนจำไปเมื่อไหร่นะครับกระบวนการในการสอบสวนก็จะเป็นปกติเหมือนกับผู้ต้องหาที่มีคดีโดยทั่วไป
ผมถามย้ำถึง2ครั้งนะเอาให้เคลียร์
เพื่อความแน่ใจ
ระหว่างพ้นกับพักนะมันต่างกันนิดเดียวเนี่ยนะ
<chuckles> ค่ะ เออ
ท่านบอกเหมือนกันครับคือไม่เกี่ยวกับอำนาจของราชทัณฑ์แล้ว
อืม คดีอื่นๆสามารถดำเนินต่อได้เลยโอ
ใช่เพราะฉะนั้นถ้าจะมาอายัดอะไรเนี่ยราชทัณฑ์ไปห้ามไม่ได้แต่ก็ไม่ได้แปลว่าต้องมาอายัดนะก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของทางหน่วยงานที่เขารับผิดชอบคดีนั้นๆ
้ ค่ะ โอ้ ค่ะ มันก็จะวนกลับมาที่อาจารย์ปรเมศไหมที่บอกว่ามันแอบเสี่ยงนะ
ใช่
อุ้ย
แต่จะคนแต่ ข้อมูลจะต่างจากอาจารย์ปรเมศตรงที่อาจารย์ปรเมศมองว่าทีมกฎหมายคุณทักษิณอาจจะเปลี่ยนใจไม่ยื่นพักโทษ
เออ แต่เสี่ยงไหมเสี่ยงเหมือนกัน
แต่ถ้ามันเป็นความเห็นของแพทย์อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะทีนี้ก็คงจะเอาหลักเกณฑ์ปกติมาใช้ไม่ได้แล้วนี่คือมุมมองที่หนึ่งว่าเรื่องของการดำเนินการอายัดตัวเนี่ยเอ๊ะตกลง
ค่ะ อ๋ อ ค่ะ น่าจะเกิดขึ้นนะ
ทำได้หรือไม่ นะถ้าจะเกิดขึ้นส่วนมุมมองที่สองที่เถียงกันตอนนี้บอกไม่น่าจะมีการอายัดตัวเชื่อว่าคุณทักษิณกลับบ้านได้แบบชิวๆเลย
ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วจะมองในมุมการเมืองอะค่ะมองในตัวของคุณทักษิณเองอะ
คุณเทพไทยเสนพงศ์
ก็เชื่อแบบนี้ไงเพราะว่าเห็นว่าคุณทักษิณเนี่ยไม่ใช่นักโทษธรรมดา
คุณเทพไทยบอกว่าไม่ต้องไปจับกฎหมายปกติมาคุยกันกรณีนี้หรอก
เอาความรู้สึกว่านี่แหละ
เชื่อว่าจะกลับไปที่บ้านแน่นอน
ค่ะ
กับอีกหนึ่งความเห็นนี่คือที่ปรึกษากฎหมายของคุณทักษิณ
นั่นยิ่งกว่าคุณเทพไทยอีกค่ะแต่ว่าเขามีคำอธิบายเป็นกฎหมายไงมารองรับไง
ครับ อ่ะคุณพิชิตชื่นบานนะ
ค่ะ
ว่าที่รัฐมนตรีท่านถัดไป
หนอชัวร์แล้วใช่ไหม
<laughs> เดี๋ยวว่ากันว่าทำไมถึงมั่นใจว่าคุณพิชิตกำลังจะเตรียม
ค่ะ โอ้
แต่งตัวรอเป็นรัฐมนตรีนะครับคุณพิชิตอธิบายแบบนี้การพักโทษมันไม่ใช่การพ้นโทษ
ว้าว ก็ใช่ไง
อ่ะ แต่เมื่อสักครู่ผมถามอธิบดีราชทัณฑ์
ค่ะ
ไม่ว่าจะพักหรือพ้นหลักปฏิบัติมันต่างกันไหม
หลักปฏิบัติมันเหมือนแต่คำมันคนละคำ
แต่ใครจะมาอายัดตัวใครจะมาดำเนินคดีต่อก็ได้
อธิบดีบอกได้
แต่คุณพิชิตบอกว่าคุณทักษิณได้รับการพักโทษยังถือว่าอยู่ในอำนาจของกรมราชทัณฑ์
อ๋อ โอ
เพราะฉะนั้นกระบวนการอายัดตัวคุณพิชิตเชื่อว่าไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในทางกฎหมาย
้ ค่ะ
แล้วประมวลวิธีพิจารณาความอาญาไม่มีคำว่าอายัดตัวด้วยมีแต่อายัดทรัพย์สิน
อืม ค่ะ อืม
คุณพิชิตเลยโต้เลยผู้ที่ออกมาให้ข่าวเรื่องนี้สร้างความสับสนเพราะแนวปฏิบัติชัดเจนอยู่แล้วอดีตนายกยังอยู่ในอำนาจของราชทัณฑ์
คุณสหการอธิบดีราชทัณฑ์ให้บอกว่า
คือ อ่ะไม่เป็นไรว่าคุณพิชิตจะโต้แย้งใครแต่นี่คือมุมกฎหมายของคุณพิชิต
ค่ะ อ๋อ
คือคุณพิชิตพยายามจะบอกว่าถ้า สลับกันสมมติคุณทักษิณพ้นโทษเดือนสิงหาคม
ค่ะ
แบบนี้ไม่เกี่ยวกับราชทัณฑ์แล้วแต่การพักโทษมันยังรับโทษไม่ครบ
ราชทัณฑ์ยังต้องดูแลอยู่
เป็นการเปลี่ยนที่
อืม
เป็นการบริหารงานของราชทัณฑ์ฉะนั้นจะมาอายัดในระหว่างที่
ค่ะ ไม่ได้นะ
พักโทษไม่ได้
โอ
นะครับ
้
แล้วถามคุณพิชิตตกลงมันวันไหน
ค่ะ
ที่คุณทักษิณจะได้รับการพักโทษ
วันนั้นล่ะค่ะมีผลเลยนะคะคุณพิชิตบอกว่า ตี 5นะคุณวราวิทย์คุณต้องส่งนักข่าวไปรอตั้งแต่เที่ยงคืนก่อนหน้านั้นแล้วก็รอเวลา ตี 5เลยนะ
เพียงแต่ว่าจะเป็นตี 5ของเช้าวันที่ 18 หรือตี
ค่ะ
5ของเช้าวันที่ 22 กุมภาพันธ์คุณพิชิตบอกขอไม่ยืนยันตรงนี้ยังไม่ทราบเหมือนกัน
ค่ะ แต่ ตี 5แน่
แต่ตี 5แน่ๆนะออกได้เลยเพราะว่าเป็นเวลาพระอาทิตย์ขึ้นหรือเวลาเช้าในทางกฎหมาย
<chuckles> ค่ะ ทันทีเลยตามกฎหมายเขาให้ ตี 5เหรอเนี่ยเราก็เพิ่งรู้เนาะ
แสดงว่าไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
เสาร์อาทิตย์อะไรเนี่ยไม่ได้เป็นประเด็นตรงนี้
โอ้ ค่ะ
นะแต่ตรงนี้ผมก็เสริมคุณพิชิตนิดนึงท่านอธิบดีบอกเหมือนกัน
บอกอีกแล้ว
สมมุติว่าที่เราเคยคุยกันไว้ว่า18
ค่ะ
กุมภาพันธ์คือวันอาทิตย์ใช่ไหมครับแล้วมันติดเสาร์อาทิตย์จะออกได้ไหม
เออ
คือราชทัณฑ์เนี่ยไม่เคยห้าม ในการจะออกวันเสาร์อาทิตย์นะ
อืม
แต่ประเด็นก็คือปกติ คนที่พักโทษเนี่ยเมื่อคุณออกจากเรือนจำคุณต้องพุ่งตรงไปที่กรมคุมประพฤติในพื้นที่นั้นๆเลย
เพื่อไปแสดงตัวเหรอคะ
เพื่ออะไรครับติดกำไล EM
อ๋อ
เพื่อไปแจ้งสถานที่ที่คุณจะอยู่
อืม
เพื่อจะได้รู้ว่าถ้า คุณจะต้องออกนอกพื้นที่คุณจะต้องโทรมาขออนุญาตเจ้าหน้าที่ของกรมคุมประพฤติประเด็นก็คือว่ากรมคุมประพฤติไม่ทำงานเสาร์อาทิตย์
อืมๆ อืม อ๋อคือถ้าพ้นโทษไม่มีโทษแล้วน่ะสองแถวกลับบ้านได้เลย
ไม่ได้ อ๋อถ้าพ้นโทษได้ใช่ถ้าพ้นโทษไม่มีโทษแล้ว
ถ้าพ้นน่ะกลับบ้านไปเลยบ้านอยู่ไหนกลับบ้านเลย
แต่ถ้าพักโทษคุณต้องพุ่งตรงไปที่กรมคุมประพฤติ
อ๋อ มันต้องไปทำใบทำนั่นทำนี่
และเขาห้ามด้วยนะว่าไม่ใช่ว่าคุณออกมาจากเรือนจำได้พักโทษแล้วคุณกลับไปนอนบ้านก่อนแล้วค่อยไปที่กรมคุมประพฤติวันรุ่งขึ้นไม่ได้
ค่ะ ไม่ได้ อ๋อ
มันก็เลยเป็นปัญหาอยู่ที่ว่าแล้วนักโทษออกมาไปที่กรมคุมประพฤติ เขาไม่ทำการวันเสาร์อาทิตย์
แล้วจะไปติดกำไลไปรายงานตัวยังไง
มันก็เลยต้องย้อนกลับมาที่กรมราชทัณฑ์ที่เรือนจำอยู่ดีอันนี้มันเป็นปัญหาในทางปฏิบัติของหน่วยราชการ
อืม ค่ะ เอาจริง
ก็ต้องยอมรับกัน
ตี 5ก็ยังไม่เปิดค่ะกรมคุมประพฤติอะ
ก็เดี๋ยวก็ต้องดูปมว่าเนี่ยขั้นตอนออกมาจะพุ่งตรงไปที่กรมคุมประพฤติอย่างที่ท่านอธิบดีบอกเลยหรือเปล่าถ้าออกมาวันเสาร์อาทิตย์
เออ ค่ะ
จะแตกต่างจากนักโทษคนอื่นๆหรือไม่
นั่นน่ะสิ
นะแต่ถ้ามองในมุมการเมืองคุณพิชิตบอกว่าเรื่องนี้ไม่มีเกมซ้อนเกม
ถ้าบอกว่ามันจะผิดพลาดจากดีลอะไรสักอย่างหรือดีลเอาไว้ไม่เกี่ยวกันเลย
ไม่ใช่ ครับ
ก่อนที่อดีตนายกจะกลับมาไทยคุณพิชิตบอกแบบนี้ค่ะว่าเขาทีมกฎหมายนะคะได้ตรวจสอบคดีทั้งหมดแล้วทั้งที่อยู่ในชั้นศาลอัยการในชั้นปปช.สืบมาหมดแล้วจนรู้ว่ามีคดีไหนเนี่ยที่มันค้างอยู่บ้างเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างคดี112เนี่ยไม่มีอะไรเหนือความคาดหมายเลย เป็นกระบวนการต่อเนื่องกันมา
ครับ
สาเหตุที่เป็นข่าวใหญ่เพราะว่ากระบวนการอายัดตัวที่เอามาพูดกันนั่นแหละมันสร้างความสับสนก็ผมบอกแล้วไงว่าพักโทษไม่เป็นอะไร
ในภาพรวม คุณพิชิตก็พยายามจะยืนยันว่ากรณีของคุณทักษิณไม่ได้กระทบหรือไม่ได้แปลกแตกต่างไปจากกระบวนการยุติธรรมตามปกติเลยถ้าเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นคำว่าพักโทษไม่ใช่พ้นโทษคุณพิชิตก็ยืนยันไปแล้วใช่ไหมการอายัดคนไม่มี
ค่ะ อืม อืม
มีแต่การอายัดทรัพย์นะแล้วออกมาชี้นำสังคมในประเด็นนี้เนี่ยอาจจะถือว่าเป็นประโยชน์กับอดีตนายกหรือเปล่า
ก็ถูกต้องเป็นเหมือนวาทกรรมที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยมันคงมีคำนี้
นะ ครับ เป็นคำอธิบายทางกฎหมาย
หรือมันไม่มีคำนี้อยู่มันคงมีคำนี้ละค่ะแต่เราไม่คุ้นเคยเพียงแต่ว่าอย่างทั้งสองอันเนี้ยที่เคยพูดไปเนี่ยเป็นประโยชน์กับอดีตนายกเท่านั้นเอง
ครับ คุณพิชิตยืนยันคุณทักษิณไม่ได้ทำลายกระบวนการยุติธรรม
ค่ะ
กระบวนการยุติธรรมจบไปแล้วตั้งแต่วันที่ศาลอ่านคำพิพากษาและออกหมายแดงแจ้งโทษ
อ๋อ
กระบวนการยุติธรรมกับการบริหารโทษเป็นคนละส่วนตอนนี้คือการบริหารโทษของกรมราชทัณฑ์
ค่ะ
จะอยู่ที่เรือนจำจะอยู่ที่โรงพยาบาลจะได้รับการพักโทษเมื่อรับครบ1ใน3แล้วคนละเรื่องกับกระบวนการเพราะฉะนั้นไม่กระทบ
แล้วกรมราชทัณฑ์ไม่ได้อยู่ใต้กระทรวงยุติธรรมเหรอ
ใช่ไม่นี่เขาพูดถึงกระบวนการยุติธรรมหมายถึงว่าตำรวจอัยการศาล
อ๋อ
ทำงาน
พอถึงศาลจบแล้วคือจบ
จบไปแล้วคดีจบไปแล้วตอนนี้คือการบริหารโทษเป็นคนละส่วนกัน
อ๋อ ไม่เคยได้ยิน
นะครับสรุปแล้วกรณีของอดีตนายกทักษิณได้รับการพักโทษ เพียงแต่ว่าวันไหน 18 หรือ 22 กุมภาพันธ์
อืม ค่ะ
แล้วก็พักโทษกลับบ้านได้ตั้งแต่ตี 5นี่ที่คุณพิชิตมั่นใจนะ
อา
และถึงแม้จะเป็น 18 กุมภาพันธ์เป็นวันหยุดราชการก็ไม่ได้เป็นปัญหา และ คุณทักษิณก็ไม่ได้ออกจากเรือนจำด้วยก็ออกจากโรงพยาบาลถูกไหม
ใช่ค่ะ ไม่มีอายัดตัวไปโรงพักหรือสำนักงานอัยการหรือศาลมันจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ครับ รอดูอีกไม่กี่วัน
ไปเลยค่ะ
เป็นประเด็นในทางการเมืองว่าจะพุ่งตรงไปที่บ้านจันทร์ส่องหล้าและจะมีอุปสรรคขวากหนามอะไรระหว่างทางหรือไม่
นี่ยังแค่เรื่องที่หนึ่งที่เราบอกว่าอย่างนี้ต้องฉลองนะดูสดใสซะเหลือเกิน
ครับ